เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะเดี๋ยววันนี้พบกับเกม Metal Gear Rising กันต่อเลยนะครับในเนื้อเรื่องของ Blade Wolf นะฮะในเนื้อเรื่องของหมาป่าเจ้าตัวนี้นะฮะไอหมาป่า <laughs> เอ่อเนื้อเรื่องของหมานะครับก็ เป็นเนื้อเรื่องที่เชื่อมต่อกับอ่าเนื้อเรื่องหลักนะครับแต่ part นี้น่าจะเป็น part ที่สามแล้ว นะครับ โอเค ก็มาติดตามรับชมความสนุกของเกมนี้กันอย่างเต็มอิ่มเลยนะ โอเคตอนนี้ผมต้อง ตรวจสอบ มันมี เวนเอ้ย หันหลังไปดิวะ จะเข้าไปตุ๋ยมันนะ ค่อนข้างจะลำบากน่าดูตอนนี้ โอเคไปละ ร้อยหลัง เออ โอเคครับ ต้องตรวจสอบให้ดีเลยนะ
Time to change ships. Yeah, anything new in the urban sector?
เพื่อนมันตายไปแล้วหนึ่งมันยังไม่รู้เรื่องเลย
Same The L Q A four I went berserk. Yeah, crazy shit, man.
คุยอะไรกัน ไม่รู้นะผมแปลอังกฤษไม่ออกนะ
Watch your back. But it's a self-aware A I, right? How are they gonna stop it?
แต่สิ่งที่ควรเล่นงานคือตัวหลังอะ
Who knows? Not like we have any say in it.
โอเคตอนนี้ค่อยๆดูมัน
Anyway,
ไปก่อนนะ
here's my post.
เรื่อยๆไม่รีบร้อน
Gotta go.
ยิ่งรีบยิ่งตายไว เข้าใจหรือเปล่าอาจจะมีเสียงนกเสียงอะไรแทรกเข้ามาต้องขออภัยนะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลากลางวันนะครับ F โอเค ถ้าจัดการตัวนี้ได้ตัวอื่นก็ไม่ลำบากเท่าไหร่แล้ว โอเค ขอเลือดเพิ่มสักหน่อยแล้วกัน เป็นขวัญตาในการเปิดคลิป
<laughs> Well, they found you. Best of luck, hmm?
เฮ้ยนี่นี่นี่อย่าเห็นนะเว้ย What the fuck What the fuck เวยเอ้ยเห็นจนได้ ตายซะ จะแนบเนียนนั่นหน่อย ยังไงครับไม่ถึงอีก ยังไงครับยังไง ยังไงครับ เวยเอ้ย ทำไม เฉียดแค่นี้เฉียดไม่โดน โอเคโดนละกว่าจะโดนชิบหาย เยี่ยมเต็มอิ่ม ขอข้าวของแป๊บขนข้าวขนของแป๊บ มีระเบิดแต่ก็ไม่เคยได้ใช้นะ เฮ้ยอะไรข้างหลังอะ อ๋อเป็นมีดเนี่ยโอเค ต้องไปด้านบนใช่ไหม ตรงนี้คงจะขึ้นไม่ได้โอเคนั่นใช่จริงด้วย ในนี้มีของว่ะ เวยเอ้ยเข้าประตูยังเข้าลำบาก ไอ้ตรงนี้มันเปิดยังไงนะผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะผมไม่ทราบจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาด้วยว่า มันเปิดยังไงนะต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมเล่นเอาความสนุกอย่างเดียวเลย อะไรวะเนี่ย หมาก็ก็เล่นคอมพิวเตอร์เป็นนะจ๊ะอย่าดูถูกหมา มีคนโทรมาอีกแล้ว
So, what now? You think you will run to the coast, to freedom? Ha! Let me save you time.
ฮะ
You won't
อะไรมันก็ไม่รู้
make it. Just give up now, while you still can.
โอเค มีตัวอยู่ตรงนั้นนะ ผมเห็นแล้ว โห เก็บเลือดมาก็เท่านั้นนะ ไม่น่าเก็บเลย โอ้โห มีอยู่ด้านบนสองตัวว่ะ What the fuck เนียนไหม เนียนอยู่เว้ย โอเค ได้อยู่ว่ะ เอาว่ะใจมาเว้ย เรียบร้อย ตะแหลดขาด เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันอยู่ มันลงไปด้านล่าง อย่างนี้งานสบายด้านบนดิครับ อะไรวะ อ๋อ ของ นึกว่าอะไรแถวนั้น โอเค งานนี้สบายด้านบนเว้ย แต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆเลย What the fuck แย่ละ แย่ละ ผมแย่ละ หนีก่อน หนีก่อน มันเห็นปะวะ What the fuck เห็นด้วยชิบหาย เวยเนย หนีก่อน หนีก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ อือ โอ้โห บล็อก บล็อก บล็อกทันเว้ย ยังไงครับ ยังไงครับ ตายกลางอากาศดีครับ ตายกลางอากาศดีครับ ยังไง ยังไงเพื่อนฮะ มึนอะไรจ๊ะ ยังไงครับ บล็อกเว้ย ได้อยู่ อย่า อย่าทำเช่นนั้นเลย โอ้ย โดนได้ไงวะ ชิบหายแล้วกู อย่าสิ อย่าเล้าหรือ หลายรอบแล้วนะเพื่อน เว้ยเนี่ยไม่โดนเลยว่ะ โดนโจมตี โอเค โอเค นิดเดียวเอง โอ้โห ไม่ถึงว่ะ แม่ง ลำบากนิดนึง อย่า โอ้โห บล็อกไม่ไหวว่ะ เว้ยเอ้ย อีกตัวหนึ่งมาจากไหน สะพานถล่มแล้วไม่ต้องขึ้นไม่ต้องใช้กันแล้ว อีกแล้ว โอ้โห ได้อยู่ เมื่อกี้บล็อกทันอยู่ อือ อื้อหือ อย่าทำเช่นนั้น เวรเด้ย ไอ้พวกเวรไอ้พวกบ้า นี่ เดี๋ยว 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 ตั้งหลังใหม่ ตั้งหลังใหม่ ยังไงครับ แม่งเหยียบหนีว่ะ เวนได้โดนเลย อือหือ มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อีกอีกตัวนึงมันหนีแล้วว่ะ โอ้อยู่ด้านหลังนี่หว่านึกว่าหนี อะไรครับเจ๊ เวยเอ้ยล่วงลงมา การเอาเลือดนี่มันช่างลำบากเหลือเกินนะโอเคได้แล้ว มันมันเด้งสูงเกินไป บีบเข้าเต็มใจ มอบให้อย่างสุดซึ้ง What the fuck จากไหนวะ โอ้โหลอดขาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเต้ นี่มอบให้อย่างสุดซึ้งจ้า อะไรครับทำอะไรครับพี่น้อง ถ้าน้องจะเล่นอย่างนี้น้องก็ตายดิครับ น้องเล่นอย่างนี้น้องก็ตายดิครับ เป็นเป็นแตกโอ้ยมายังไงวะ ยังไงครับมาไงเหลือตัวเดียวแล้วคิดว่ากลัวเหรอ เห็นนะตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ What the fuck X X สิ What the X ชิบหายเอ้ย เวนนะ มันมันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคได้อยู่ อย่างงง ได้แบบงงๆมาก เมื่อกี้กดมันเมื่อกี้มันทำไมกด X ไม่ติดวะโคตรโคตรมึน ไม่เป็นไรครับ ผมเห็นของอยู่ด้านบนอีกอันหนึ่งอะคืออะไรไม่รู้ มันอยู่ฝั่งนั้นอะ ต้องไปเอาเนี่ยอยากได้อยากโดน อะไรวะน่ะแวบๆอะคืออะไรอะ โถอาวุธลับไม่ได้ใช้เลยไม่ค่อยได้ใช้ ถ้ามีเลือดก็อยากใช้เลือดมากกว่าอยากได้เลือดโอเคไม่เป็นไร นั่นนั่นแน่อย่าซ่อนให้เนียนจ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่หว่า หลังนี้มันก็มีนี่หว่า ไม่มีนะโอเค What the fuck แล้วไปไงอะ ต้องขึ้นด้านบนนะ อย่างนั้นก็ได้ด้วยแหละ ระเบิด ประตูนี้เปิดไม่ได้นะ โอ้โหมีหมาตัวหนึ่ง หมาเยอะมากที่ผาย เราโดดไปเตลมันได้ปะวะ เตลกลางสะพานเนี่ย สูงๆเนี่ย ได้เว้ย Easy the gaming เยี่ยม แบะเต็มไม้เต็มมือจ้ะ มีสองตัวด้านหลัง โอเค มีสองตัวตรงนั้นนะ สองหรือสามวะสอง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอลอง ขอหาทางขึ้นดีๆก่อน แถวนั้นมีบันไดขึ้นไหม มีบันไดแค่ มีบันไดแค่อันนี้อันเดียวนะ โอเค หวังว่าจะไม่เห็นนะ เห็นไหม หวังว่าจะไม่เห็นนะเว้ย เรียบร้อย หมาด้วยกันกูก็ฆ่าได้ <laughs> ไม่งอ นี่ มีตัวนึงอยู่ตรงไหนวะ ด้านล่างปะ อยู่ด้านล่างครับ อยู่ด้านล่าง ตัวนี้ต้องจัดเก็บ จัดเก็บ กลางอากาศแม่งเลย ยังไงครับ ดิ้นดิครับ นี่แหละ ระบบเตลของหมาแม่งเจ๋งมาก ทำไมไรเดนเล่นไม่ได้อย่างนี้วะ ได้แรงเอสเลยอ่ะ สุดยอด กดสวิตช์สิ ประตูเปิดแป๊บ โอ้ มีตัวยืนอยู่ด้านบนสองตัวนะครับ บนพิกัด สี่ตัว โอ้โห แม่เจ้าโว้ย มันกำลังเดินมาว่ะ What the fuck What the fuck เอ้ย มาแล้วว่ะ มากันเยอะแยะเลย แต่ถ้าแอบนี้คงจะไม่เห็นมั้ง โอ้ย กูรอดได้ไงวะ จิตใจกูทำด้วยอะไรรอดได้ไง รอดไปก็ตายดิเพื่อน งงดิครับว่าเพื่อนมึงตายได้ไง น่ะ กระโดดลงมาข้างล่างให้ด้วย อีกตัวนึงกำลังเดินมาครับ แอบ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  โอเคยังได้อยู่ใช่ไหม ได้อยู่อย่างนี้ก็งามไส้ดิเพื่อนเอ้ย อย่าคุกเข่า ฉกชิงทรัพย์เรียบร้อย What the fuck ด้านบนมองไม่เห็น เป็นไปได้ยังไงวะ ด้านบนสงสัยครับ แต่ไม่ทันได้หายใจแล้วเพื่อน นี่คือการหายใจครั้งสุดท้ายของเองนะ เรียบร้อย โอ้โห นี่มัน easy แบบนี้นี่เอง มีตรงไหนวะ เห็นแวบๆแถวๆล่างไม่เหรอ Item box มันคืออะไรวะ item box มันก็ไม่มีตัวเปิดนะ มันก็ไม่มีตัวเปิดนะฮะ What the fuck มีคนสงสัย แย่แล้ว แต่มันอะไรวะ เดินผ่านตั้งนานมองไม่เห็นเหรอ โคตรโง่ มัวแต่สงสัยอะไรอยู่ก็ไม่รู้ สงสัยนักมีตายจ้า ไปดีกว่านะ โอเค ประตูนี้ใช่ไหม นี่ ครั้งนี้ใช้หางกด เอาแล้วครับ เข้าสู่เนื้อเรื่อง โอ้ อะไรวะ What มาเป็นดาบ <laughs> โอ้โห กระโดดมาอย่างกับเดอะแมทริก โอ้โห ยังบล็อกได้ แต่กระเด็นว่ะ อ๋อ นี่ไง จำได้แล้วในเรื่องนี้ อือหือ หางไม่ขาดก็บุญแล้วเพื่อน
If you don't know freedom,
อ๋อ เนี่ย
then I can't expect you to get our cause.
จำได้แล้ว เราเห็นเคยเห็นมันอยู่ใน ในอะไรบางอย่างนะ ที่มันเคยโทรหาเราอะ
But it don't matter. Understand it or not. Ah! You'll die for it all the same.
เวดี้นี่เอง นี่จำได้แล้วในเรื่องนี้อะ โอเค ที่เรานอนสลบอยู่ใช่ไหม What the fuck อื้อหือ อื้อหือ รอดได้ไงวะ ตายซะ อย่าทำอะไรเพื่อน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก อุ๊ย โดนเลยกู ลืมไปว่าสีเหลืองมันจะบล็อกยาก โอ้โห มันยังได้ว่ะ ไม่เอาว่ะ ใจไม่มาจริงทำไม่ได้เนี่ย ยังไงครับ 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 ต่อยสุยหลังดิครับ What the fuck ยังไง ยังไงดี อุ้ย อุ้ย โดน โดน งานหนัก งานหนัก บล็อก อือหือ หมาแทบตาย แต่กูบล็อกได้ว่ะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god what the fuck เลย หมาแม่งเชื่องช้ามาก มันไม่เร็วเหมือนไอเดนเลย ไรเดนไม่ใช่ไอเดน โอเค อะไรครับ โดนเลยกู โอ้โห โอ้โห โดนหวดไก่ เวนเอ้ย อือหือ ก็ยังบล็อกได้อีกเช่นเคยว่ะ no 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 โอ้โห อันนี้ไม่ไหวว่ะ หมา <laughs> เส้นเหล็กทำด้วยอะไร ทำไมมันถึกอย่างนี้ โอ้โห มองไม่เห็นว่ะ ต้องใส่ต้องล็อกเป้ามันนะ โอเค ให้มันจับ บล็อก อือหือ โอเค ได้เวลาโต้กลับ หมามันชักช้าตรงนี้แหละครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ช้ามาก บอกเลย โอ้ย อาวุธลับที่ช่วยอะไรได้บ้างวะเนี่ย ปา <laughs> อาวุธลับใส่แม่งเล่นๆเนี่ย พอพอเลิกเลิกหนีก่อน เดี๋ยวตาย เวนะ เวเอ้ย แค้น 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 แต่ก็ยังปัดได้ อย่าคิดจะทำเช่นนั้น no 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 ไม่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  ไม่ ไม่ โอ้โห ยังโดนอีก ชิบหายจิตใจทำด้วยอะไร เวได้ บล็อกได้ว่ะ เอาไงวะ ยังไงล่ะ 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 เหลา ได้เวลาเหลา แต่ก็ยังบล็อกได้อีกเช่นเคย มันไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับตัวนี้ แต่มันลำบาก ผมว่ามันลำบากนิดนึงตรง ตรงนี้แหละ โอเค โอ้โห อยู่บนอากาศได้นานเว้ย ทำไมภาพมันช้ากว่าเดิมวะ อะไรครับ ทำอะไรครับ เมื่อกี้ทำอะไรครับ ลำ ทำอะไรครับ ทำไรเพื่อนว่าววะดิ ว่าวดิ ว่าวนะเซ่ What the fuck เกอร์ โอ้โหเอ้ย โอ้โห ไม่ทันอันนี้ บล็อกไม่ทันจริง มึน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  อย่ามึนมาก หนี เวนเอ้ย ยังไงวะ ยังไงวะ ล็อกเป้ามันแป๊บ เฮ้ย มัน มัน มันเล่นส้นตีนอะไรวะเนี่ย บล็อกได้เว้ย มึนแล้ว มึนแล้ว เว้ยได้มึนแป๊บเดียวเองเหรอวะ อะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไร ทำอะไรเพื่อน อย่า เอาไปแดกมั่งเหอะ วนท่าเนี้ย บล็อก โอ้โห ไม่ทันเว้ย What the fuck โอ้โห แม่งต่อเนื่องคอมโบ ตื่นตื่นได้แล้ว ไม่ใช่เวลานอน ตายซะ โอเค อยู่บนอากาศให้นานที่สุด โอเค ได้แล้ว รู้สเต็ปแล้ว รู้สเต็ปแล้ว รู้สเต็ปการตู้แล้ว โอ้ย โอ้โห แต่มันก็เจ๋งจริงว่ะ มันเก่งอยู่ครับ เก่งอยู่ตัวนี้ โอ้ย ไม่ได้ล็อกเป้ามัน ล็อก ถ้าล็อกเป้าผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้โห กระเด็นครับ กระดอน เอา เอาเต้ เอาเต้ หลอยๆเลือดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง โอ้ย ชิบหายละ มึน อย่ามึน อย่ามึน อย่ามึนมาก บล็อก โอเค โอ้ย ดีนะที่ทัน ยังคืนชีพมาทันได้ไง What the fuck โดด โอเค ได้อยู่ นั่น หลอยหลอย หลอยแม่งกลางอากาศนี่แหละ อืออืออือ คอมโบต่อเนื่อง อะไรครับ ทำอะไรครับ เองแพ้ลูกกาอากาศ ข้ารู้ ข้ารู้ข้าเรียนมา บล็อกสิครับ <laughs> ทำอะไรได้อ่ะ ก็ได้แค่นั้นแหละเพื่อนนะ ได้แค่นั้นแหละ ปั๊บ ปั๊บ อุ้ย จังหวะสุดท้ายแม่งยาก มันไม่ได้ยากหรอก พลาด โอ้ย frame rate ตก อ๋อ frame rate มันตก นิดนึง What the fuck โอ้โห บล็อกไม่ได้อันนี้ ยอมรับ ยังไงครับ ยังไงครับ จะตายแล้วสิ จะตาย ว่าว ว่าว เรียกว่าฟันว่าว อุ้ย แต่มันสะบัดได้ว่ะ แม่ง ใบเรียกโคตรส้นตีนมาก โอ้โห ยังทันเว้ย เอาอะไรมาพูด เจ๋งกว่าเหรอ นี่ นี่ของเจ๋งของจริงก็อย่างนี้ นี่ นี่ โอ้โห โดนจังหวะสุดท้าย โคตร easy กระเด็นเหมือนหมา ก็เป็นหมานี่หว่า What อย่าพึ่ง อื้อหือ เวเน่ X โอเค ทันอยู่ ทันไหม ยัง ยิก อื้อหือ ตัดขาดจากโลกภายนอกซะ โอเค ต้องตัดขามันใช่ไหม โอเค โอเค ภาพกล้องมันแทงมาฝั่งเนี้ย ตัดก็ตัดวะ <laughs> อ้าว ดิ้นสิจ๊ะ เรียบร้อย ขาดสะบั้นไปหนึ่งแถบ โอ้ ยังไงครับ อีกแล้ว เยี่ยม ตัดขาดจากโลกภายนอก อื้อ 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 ตัดข้อต่อให้หมด ให้มันสั้นๆที่สุด เท่าที่ทำได้ อ้าว ฟันค่อยๆละเลง ค่อยๆละเลง ค่อยๆฟันอย่างประนีประนอม ยังไงครับ ตายซะไอ้เวร อื้อ อื้อ ตัดหัวแม่งออกก่อนเลย เกลียดหัวมันมาก <laughs> ผ่าตัดสายอาถรรพ์ อื้อ ผ่าซะ ลาก่อย บ๊ายบาย See you again นะเพื่อน ค่อยพบกันใหม่ในโลกหน้าเลย โอเค โอ้โห เมื่อกี้นี้ขออภัยนะที่ผมตัดไปอย่างดื้อๆนิดนึงนะ เพราะว่าไปซื้อของมานะ โอเค ต้องขอโทษด้วยนะครับ เออ เสียงอะไรพิจารณาว่าคน
And beaten by a goddamn
ไอ้นี่ใครวะ มันพิจารณาหลายรอบแล้ว
It is said all dogs have their day. You little fuck. Finally, I am almost free. You piece of shit! What about the freedom of this whole country? Ah. Freedom cannot be forced on others. It must be earned for oneself. Mangy goddamn son of a...
เสียงมันไหวปะนะ <laughs> เสียงคนจะคนติดยา What the fuck
As you said, almost.
อ้าว ล็อกเอาท์เรียบร้อยครับ เวนเอ้ย มันมันมีมันป้อนข้อมูลใส่ตัวเรา
What have you done?
Why, I have activated your range inhibitor,
นะครับเราไม่สามารถขัดขืนมันได้เพราะเรา
of course. <laughs>
You deceived me.
Such a mighty intellect indeed.
เอาแล้วครับ
Then I have lost.
Shake.
ฮะ
Shake.
จะสะกดจิตกูเหรอไม่ กูไม่ยอมเป็นเพื่อนมึงหรอกอีเวนเอ้ย เวนเอ้ย มึงขอมือ มันสะกดเรานะ โอ้โห แม่งหยามมากอ่ะ
Finally, that bâtard old Jew is out of my way.
โคตร
I will come up with a story for the debriefing.
ไม่อยากจะ ใช้คำหยาบนะ ครับ ผมชอบมันมากเลยนะเว้ย หมาเนี่ยมันน่ารักดี เดี๋ยวได้ตายแน
This you.
่
This fight has nothing to do with freedom.
แต่มันไม่ตายหรอก เพราะ ว่า ในเรื่องหลักมันต้องไปเจอกับไรเดนเนี่ย
Why?
You see only logic and reason. You
เราต้องเป็นลูกน้องมันเนี่ย
would never understand.
ชิบหาย โอ้เย่
Wow.
ว้าว
Blade Wolf,
อุ้ยตอน
you've been through so much.
อันนี้ตอนที่เป็นสีดำใช่ไหมเท่ว่ะ ตอนที่เป็นสีดำอ่ะ
Yep,
แม่งใหม่ คลิป
that's your name. I hope you like it. So, just after that was when Raiden saved you?
Yes, he freed me. Like me, he had been forced to kill. He has witnessed the dark side of human nature.
อ๋อ มัน เล่าเรื่องนะครับ ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนะ ให้ผู้หญิงคนนี้ฟังนะครับ
But still,
ว่าเป็นความเป็นมาอย่างไงอะไรของมัน
he continues to fight for what he believes in.
นะ ซึ่งผมแปลซับอังกฤษไม่ออกหรอกนะ ดูจากการคาดเดาเอานะ
Yeah. And that's why I believe in him. He'll keep holding on to it and won't ever let it go.
ไอเด็กดอกไอเด็กดอก <laughs> ไอเด็กที่มีดอกไม้ตรงกิฟผมนี่น่ารักดีนะ นี่เอามือแตะ ให้ความรักกับหมา โอ้เย่ อยากให้โลกเรามีหมาแบบนี้บ้างจังเลย เป็นไงครับในเรื่องนี้ โอ้โห น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย ได้แรงซีว่ะ เอาว่ะ แม่ง แม่ง โอเค ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรต่อป่ะ หรือยังไง อ้าว จบแล้วนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องของเจ้า Blade Rider เอ้ย Blade Rider Blade Wolf นะครับ หมาป่า ไอหมาตัวนี้นะ ก็โอเคครับ เนื้อเรื่องก็ ตัวละครนี้ก็จะไปโผล่ในเนื้อเนื้อเรื่องหลักต่อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องของเขานะ ก็เนื้อเรื่องหลักนะครับ ผมก็ได้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ในช่อง playlist ของผมนะ ก็สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจด้วยละกันนะ งั้นเดี๋ยวจะตัดไปตรงช่วง น่าจะมีคัต cutscene อีกนะ โอเค เดี๋ยวจะรอถึงช่วงนั้นก่อนนะ โอเค โอ้โห กว่าจะจบได้ชิบหายโคตรนาน <laughs> โอเค แต่ก็รอมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ดูที่ว่าจะมี cutscene อะไรต่อไหม ไม่มีนะครับ โอ้โห โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับ ก็อยากซีรีส์หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันให้ได้นะ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะ ก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมจะได้รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มอิ่มเลย ก็นะครับ ถึง ตาซับผมจะน้อยนะ แต่ผมก็พยายามทำคลิปทุกคลิปออกมา อย่างเรื่อยๆนะ เพราะความรักของผมที่มีให้ทุกคลิปนะ ก็ถือว่า วันข้างหน้าเราอาจจะได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย